โอเคครับผมสวัสดีครับมา JustKylez นะครับวันนี้เราเล่นมัมมี่นะครับผมรอบนี้เปิดบอมนะ
ยังไม่ได้เอาบอมมาเลย
ตายยังอ่ะ โอเค เรียบร้อยครับผมมากับบอมม่วงนะครับห้องนี้โน จี จี เอ จี บี ไฟ ซี ดับเบิลยู คือ Casey Weapon นะครับ ดับเบิลยู เจ ไว แซ ก็คือหน้าไม้นะ
เข้ามาบอมม่วงมาอยู่ที่ไหน เฮ้ย
เมื่อกี้
ห้าพันมาน้อง
ผมพวกมันดันข้างหลัง
มาปะมาปะไอ้น้องน้อง
บอกได้
โอเคยิงไปก่อนครับยิงไปก่อนครับตอนนี้ ตอนนี้เรายิงได้ก็ยิงนะครับ
เนี่ย
อึ๊บ อึ๊บ
เราเฟซได้เปล่าวะ
เหมือนจะมีมานะ
คุณปานชัยใจเกเรทำไมคุณถึงไม่รับรอบลู่หลาน
โอเคตอนนี้ยิงไปก่อนครับ
เอ่อมัวแต่นัวครับ
อะไรครับเนี่ย
พี่จะ
เอ้ยมาเด้ แล้วพี่เอามีดฟันได้เหรอพี่เอาเรื่องกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เออวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อนพี่ไปโดนดูดพี่วิ่งก่อน
ผมให้ให้เวลาเล่นประมาณสามสิบวินาที
นานมากนะสามสิบวิ
เดี๋ยวพี่รอดักเขาก่อนเฮ้ยน้องไปตามดิ ตาม
เอ้ย
ไปเรียกพี่เจ็ดไข่มาน้องอยู่ในเกมไหมนี่
เฮ้ยพี่ไม่ได้ไปไหนไกลพี่อยู่ในใจเสมอ
อ๋อ คิดดูอยู่
ตุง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 
หอบ้านพี่เดี๋ยวไม่เห็นด้วย บนหอก็แย่แล้ว เพื่อนอยู่บนหอ
ไอ้ดังตัวดีมันเกรียนนะ
อ๋อ ตัวโอ๊ตเดี๋ยว
นางตัวดีหัวเกรียนอย่างนั้นเหรอ
เจอสามสิบวิแล้วพี่เจ็ดไข่กูอยู่ไหนเนี่ย
ไปก็ได้
ดูเลยพี่
อะไรนะว่าไงนะว่าไงนะ ว่าไงนะดูดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนดูด โอ้โหดอง แม่งเลี้ยงไข่กูจะชัดอ๋อ อะอะไรวะนะ พี่น้องครับ
ครับ
กระมองสองปี๊บ
พูดเป็นต่อเฉยโอ้โห เอาเรื่องอย่างนะ
แล้วเป็นแล้ว
เฮ้ย ยับ
อุ้ย เอาเอาไหนเนี่ย
รอดเลยนะ
เอา ทำไมพี่
ไม่ใช่คนแบบว่า
เอา
เฮ้ยเพื่อน
เน็ตไม่ดี
คนวาร์ป
เฮ้ยน้องเน็ตไม่ดีกันเหรอเสร็จพี่ดิ
อันนั้นพี่กัน
เอาเหรอ
ผมเน็ตหยอสู้ต่อสี่ห่อสองห่อใส่ไข่
ฟิลลิ่งแบบ
อะไรครับนั่น
ถูมือแล้วก็ยิ้มอ่ะ
อยู่ไหนหมด
<laughs>
เอ้ย
โอ้มันมีมันมีแค่สองคนนะ
ตาย
ใช่
ใช่ครับโอ๊ตมันเปิดโปรพี่มันยิงระยะไกลมาก
นะโอ๊ตเหรอ
เนี่ยผมผมอยู่โกดังอาวุธมันยิงผมใส่โกดัง
เดี๋ยวกระดังวุฒอเวอาอาอเวน
อเดน
ทำไมทำไมพี่พูดไม่ชัด
อาอาบันตะคาม แอบก่อน
เกือบไม่เห็นแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โห
ตกไปเลย <laughs>
พี่กันสู้ๆพี่
สกายมันปิงเหรอหรืออะไร
ผมก็ได้ ร่วงมา
ไม่ปิงนะ
น้องโยนเกมเหรอ
ประโยชน์ครับเลือดจะหมด เออ
เดี๋ยวออมไปไล่กันเองโอ้โห
เลือดจะหมดครับ เลือดจะหมดก็เลย
ดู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 
ก็เลย
ดูดูดู
เดี๋ยว โอ้โหพี่กันเราทำไงดีพี่เราสามสามศูนย์ศูนย์ไหม
โอ้ยแฟด โอ้ยแฟด
แปดสองลูก
ใครวะ
คนเนี่ยแหละ
เด้อ
นี่ไหนกัน เทียบได้หนึ่ง
เจ็บไปหนึ่ง
เออโอ๊บโอ๊บมาดิน้องอ้าวไอ้ยินนี่โป
เฮ้ยตึงจัดเลยเอามีดไปไล่ฟัน
โอ้ก็แย่แล้วพี่ผมก็เล่นปกติของพี่
ร้อนตัว
เกม
พี่ไปวิ่งเล่นก็ได้
โอ้โหเกิดอันหน้าแม่ง
เรียบร้อยถึงหนึ่ง
เรียบร้อย ตึงเกิน พี่ฟังเสียงกันพี่หลังตั้งใจฟัง พี่แบบพี่จะหลอย
ไอ้ว่าร่วงแล้ว
มันไม่เยอะ มันไม่เยอะ
มามามีมามาเมีย เฮ้ย เลินงั้นเหรอ เลินพรมแดน
เดี๋ยวแต่เรามันพี่กะหรี่ตรงไหน
เฮ้ยแล้วเขาไปลำมัมมี่กันนั่นเหรอ
ไม่หลับพี่
ตึงจัดไปลำมัมมี่
กระหล่ำปี
เล่นมองคนที่สามเป็นไงมัน
เฮ้ยเสียงคนวิ่งตาม
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหหลังกว่า <laughs> ไม่นะไม่มีประดักเมื่อกี้โอ้โห
เออจะบอกว่าผมหลอน
โอ้ยแต่ว่าคนรอดแต่ว่าคนรอดไม่รู้พี่ทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
จะบอกว่าผมหลอนมาพี่
น้องวินวอล์กน้องไม่ได้หลอน ปึ้ง
สะดุ้งหมด
อื้อหือ
เอาหนม
เฮ้ยอ่ะหนุ่มนะ
โอ้โหอย่างนี้
มา
เฮ้ย
เหรอ
เออ
เรียบร้อย
เออเหลือนมน้าตัวเดียว
เหลือหนมปังน้องหนมนาแล้วล่ะ
เออ เอา
เรียบร้อย โดนเลยหนมนา
ดู
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
โอ้จะรั่ว
รั่ว
คนเอเลี่ยนแปลก
<laughs> การกลายพันธุ์
เฮ้ย
<laughs>
พี่ควรต่อต้านแล้วเขารวมพี่
จะเลือก
ดีใจ
หมดอยู่ไหมอ่ะ
กันไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เออ
ผมช่วยแล้ว
มาไหมมาไหม
โอ้โหตก
เฮ้ยใต้
โอ้ ผมกด ตีแล้วว่าไม่โดน
อืมฝั่งตะไก่อยู่ชั้นสอง
ตามไม่โดนเลย
ไหนวะ
แต่ห่อหรือเปล่า
โอ้มาเต็มเลย
อ๋อ เงียบ
ห่อ
โทษทีโทษที
ห่อ ใส่ห่อ
โอ้บอมม่วง
ฮึบ อุ้ยถึกมากมันมีถึกจัด จอดนี้ได้ยิงแค่
เอื้อ
เฮ้ยลูกหมดลูกหมด
ลูกหมดแต่ลูกปืนยังอยู่
ไปไหน
โห
ตกหนึ่งพี่ตกหนึ่ง
โอ้ไม่นะ
โอ้ โอ้เออ
เฮ้ย
โอ้โหจังหวะนี้ต้องยิงไปก่อนครับ
เล่นเอ็มครับเลยเอ็มพี่กับ
ไหนอ่ะ
พี่กันรอคูลดาวน์เลยพี่ เฮ้ย
สวย
เหี้ยใส่เล่นมีดได้ว่ะโคตรโคตรตาย
เฮ้ยพี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่หอ
เอ้ย
แต่บีอยู่หอ
เฮ้ยแล้วฟันลงไปได้เฉย
มีคนที่สามหรือเปล่า
โอ้โหลูกหมดกันเป็นแถบ
เอาไปมงคลเมเจอร์หรือเปล่าไอ้ มี
เออ โอ้โหแม่งวิ่งทะลุไปเมื่อกี้ เฮ้ยวิ่งทะลุพี่ไปถ้าเมื่อกี้ไม่ทะลุพี่น่าจะฟันได้
ใส่ห่อพี่ใส่ห่อ
เรือไว้ทำไม ไอไอบ้านอะไรอะ
ใส่ห่อใส่ห่อพี่
เดี๋ยวพี่ลงไปพี่ลงไปอ้อ
ไม่ใช่หอเราอยู่ด้วยพี่
พี่ลงไปตอนนี้พี่น่าจะไม่เป็นนะ
อือ
ไอ้ที่
แต่พี่หลบพี่หลบไอ้เนี่ยอะไรนะ ไอ้อะไรไอ้ที่มันชอบปาแฟตอะไอ้นัทวูด
อ่าโค้ดอาวุธ
เอ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
กูบอกม่วงกี่คนวะเนี่ย สามคน
<laughs> นี่ได้ยินเสียงมันมีร้อง
ไอ้ได้พี่ผมยิงก็ได้พี่มาแล้ว
เออมันไม่เกิด
ผมรอเอาโพกกิ้งกันแล้วกันครับเดี๋ยวลูกมันก็ อุ้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้
กระสุนกันเท่าไหร่
เอ้ยมากันให้หมด
เจอเลย
เดี๋ยวนะ เราไปหามาตบกูก่อนเลยน้องน้องไปหามาตบกูก่อนเลย
เดี๋ยว
โอ้ย
เอาเพื่อน
เฮ้ยอย่าคือพี่พี่โนพี่โนจีจีแล้วพี่ก็แบบว่าอะไรนะ แล้วพี่ก็เล่น การเดียน
เออใช่พี่
กับ ก็อตการูด้าเออพี่พี่ก็เกมเหมือนกันนะ
เออ
โนกอดกรุดาใช่พี่
เดี๋ยวกระทืบไอโอ๊ตก่อนเลยตัวแรก เอ็กเพรส
ก็ได้พี่
เอ้ยเอ้ยมามีสามคน
มาดิ ดิ
เสียใจด้วยน้อง คุณไม่ได้ไปต่อ
โอ้โหวิ่งไม่ทันไม่เสร็จเลย
เอ่อพี่ตะไก่มาดิพี่ไอ้นาฟาโลพี่
เฮ้ย
ทีโทษทีโทษมึง
พี่ตะไก่มานาฟาโล
อันนี้อันนี้อันนี้พี่จะไข่เนาะ
จังหวะนี้
เฮ้ยเอ้า
ไว้ชื่อ เอาเห็นชื่อไหมจะไข่ใจดีอะไร
ยิงเล่นอ้าไม่ใช่
ดีดี
ยัดไข่แปดแปดแปด
ไปเลยพี่เรียกมาตาย
อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวพี่จะไป เดี๋ยวพี่จะไปไปก่อนนะน้อง
<laughs>
ขอบคุณสำหรับขอบคุณสำหรับซีบีดีดอมดอม
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างฮะ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
ลาก่อน
เอ่อใกล้เสร็จแล้วครับพี่การรอไปพี่จะเป็นอมตะ
เหรอ เหรอครับ
เฮ้ยพี่มันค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 น
มาแล้ว
เอ้ย คนโคโคเลโคเลโคเล
ไอ้สัส
เรียบร้อย
อ่ะพี่กัน ไปเลยครับไปเลย
โอ้มีของคาถาด้วย
สองที่ อวตาร
เออ
สองที่
ก็อมตะแล้วพี่
เออ
เยี่ยมาตายเยี่ยมาตายพี่จะกลัวอะไร
พี่กลัวน้อง
กลัวอะไรครับกลัวอะไร
กลัว
กูโดนปลาแฟดลงไปเมื่อกี้อย่างแย่เลย
ถ้าเขา ก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าพี่กลัวน้องอ่ะ
นี่อย่าไปเลย
เอื้อ สลายจ้า
โอ้ลูกตา
แล้วตอนตายมันก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
พี่จะไก่เสียใจด้วยนะพี่
เออไปเด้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 
ไปอยู่ไหนกันหมด
เฮ้ย
ตายก็ตายด้วยกันหมดวะ เมื่อกี้ยิงอยู่ดีก็โดนปลาแฟดใส่กูจะเชื่อ
ทีมดีมีคุณภาพครับ
เนี่ย
เอ่อ
เขาเป็นแน่เลย
เนี่ย ถือแฟดอีกแล้ว
เขาเป็นแน่เลย
อ่ะไปไปไปอ่ะ ว่าจะหนีให้จริง
ไม่ ให้หนีไปที่
เออ หมดเลย
เออพี่ก็วัดเดอะอยู่
เป็นชื่อสโลแกนเวลาเขียน ใน
ไปน้อง สวย
อ่าเออบักบีครับบัก
เขียนเขียน บักบีและเอไม่บักเหรอ
เอ้ยใครไม่บักใครไม่บัก เรียบร้อย
แขนยาว
เจอเบอร์ลินเข้าไป ไป ได้หนึ่งได้หนึ่ง
สู้ๆน้องโอ๊ต มาแล้วมาแล้ว
พี่มาพี่มาหมดพี่เก็บสาม เฮ้ย
ดูเลย
เอาเลยเอาเลย หอน่าจะไม่น่าอยู่นะพี่ว่า
ต้องต้องรอค่อยๆกระชากค่อยๆขึ้น
หอไม่น่าอยู่พี่ว่า
มาแล้ว
โอ้โหแม่งเป็นไอ้กูอีดอกกันนะ แย่
พูดค่ะ
ไม่มีครับจ้ะ
มาแล้วไม่มาแล้ว
ผู้ชายของ
ไปกันไหน
เราต้องเปลี่ยนลูกให้ทัน
ทำไมเป็น
จากวันนี้ยิงกันนะบอมม่วงครับยิงไปก่อนครับ โอเคช่วยเพื่อนซับให้สี่รูยิงไปนะครับเราก็ตัด
เฮ้ยซีรูเขาแรง
ชะกักมัมมี่ครับ พี่ยิงพี่ยิงทำระเบิดยังไง
โอ้โห
โน
เออ โอเคครับ
รู้ดีจังวะ
เพื่อน เราหน่อยเราคือมด
พี่โดนดูด
โอ้โหโอ้โหฟันอีกหนึ่งทีสองที
เออจังหวะนี้
เรือคุณ
อืมบอกเขาถือปืนปกป้องก็ไม่ใช่ปืนนะครับติดผ่า
เออ
เออเขาถือซีรูเขียว
มาดิ
เอา ไงเลย โอ้โหเอ้ย
โอ้
โอ้ยเป็นตัวอะไรน้อง
หน้าฟาโรห์ครับหน้าฟาโรห์หน้าฟาโรห์
พี่โดนดูด เรียบร้อย
ส่วน
โอ้ยังรอดอยู่เลยวะ
เพื่อนที่รู้
อือหือมามี่มามี่น่าจะกำลังไปบักอมตะหรือไปล่าเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ได้ผิว พื้นผิวเป็นไปตามลม
เคลื่อนผิวไปตามลมอะไรอะ
โอ้ยโอ้โหสวยมากโอ้ยเป็นดูด
ฮะ
เนี่ย
เป็นไรนะ
เป็นดูด
พี่โดนดูด
ไม่มีใครเข้าโถ่เอ้ย
สวยเลย
เป็นเยนี่
เออแล้วโดน เออจะลงมาแล้วแล้วลงไปโดนดูด
มีเสือป่าจระเข้
ไม่รู้พี่นั่งยิงมันเลยเมื่อกี้
คุณหอไม่มีเลย
พี่ก็วิ่งเข้ามือผม
เกือบตายแล้วเมื่อกี้
พี่ก็วิ่งเข้ามือผม
เออ พี่ไม่รู้พี่จะรอดนานแค่ไหนแต่พี่จะพยายามทำให้ดีที่สุด <laughs> เพื่อนเพื่อนกูโดนไฟตายไปเนี่ย
ฮัลโหลครับ ครับ เออรบกวนเช็คของหน่อยครับ
ไปดีกว่า ผมได้ยินเสียงคนวิ่งตาม
ของอะไร
ครับ เขาบอกเขาโอนแล้วเขาแจ้งคนในแอป
เรียบร้อย
โอ้ย
อืม
โอ้ย
ยังรอดอยู่ครับเนี่ย
ค่ะอยากไปที่หน้าตา
เฮ้ย
ยิงไม่ทันเมื่อกี้
ค่ะ
แค่ที่แค่ที่แบบครับคอมโบกันมา
โอ้โห
พี่รอเขากระสุนอยู่เนาะ
คนเดียวแล้วพี่
โอเค แต่วันนี้เขายิงกันครับ โอ้โหข้างล่างไปแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวพี่รอเขามาเก็บกระสุนน้อง
เจ็บจังหวะจังหวะนี้โดนนี้ขอยิงก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เปิดรอยไป
โอ้ยโดนดูดเอาสวยแล้วแล้วดูดดูดแล้วตก ดูดแล้วไม่ตาม
โอ้ไม่ดู
ไม่มีคน เอามีการด้วย
เอา ไม่ใช่ไข่เราอยู่คนเดียวพี่ดีด้วยครับตกแล้ว
พี่ไม่มีหลุยส์วิตตอง <laughs> อยู่คนเดียวกูทำไปได้อะโอ้โห โอ้โหกัน นัวไข่ เรียบร้อย
แต่มีการ เดี๋ยวอีตัว
เรียบร้อยโดนดูด <laughs> โอ้จะตายละ เอ้ยไม่ถึง โดนอะไรไม่รู้เต็มเลยเมื่อกี้
อีอี โดนลุยวิตตอง
เออเอ้ย พี่กำลังไปพี่กำลังไป มามามีเออ
อะไรวะนะ
อ้าว
ไปพี่บอกแล้วพี่กำลังไป
ผมรู้พี่
พี่ไม่ใช่เสกโลโซแต่พี่ก็ใจสั่งมา
เออ โอ้โห
อะไรวะนะ
ทางวุฒเจอผ่านมาได้ยิน
เฮ้ย ตายหอตายหอ
จัดไปน้อง
ไอ้นูน
พี่กำลังไป
ลุมเลย
เรียบร้อย
ครับผม
ที่อยากจะพูดไป <laughs> อยากตอกย้ำให้โอนครั้งสุดท้าย
ผมขอบคุณครับพี่ปันไป
เชียครับ
ลาก่อน ถามความจริง
ไปมาแล้วพี่มาแล้ว
โอนไม่มี
โอ้ใต้หออย่างนัวเลยใช่ไหมใต้หอน่ะ
ก็ไม่น่าคิดนานขนาดนั้น
ร้องเพลงอะไรวะนะ
เราเองแหละพี่
ร้องเพลงอะไรวะนะ
เออ ผมผมก็จำชื่อเพลงไม่ได้เหมือนกัน
อะไรครับนั่น
เป็นเป็นเพลงของอัศนีบาท
เออ
สนิอ่าอ่าสนิวัต
แบบ
เดี๋ยวเพื่อนลงไปปุ๊บเพื่อนตายเลยเพื่อนลงไปทำไมอะ
จะมีบาทหรือเปล่า
เอ้ยโอ๊ตอยู่ดีๆน้อมน้อมน้อง
อะไรวะนะ
เฮ้ยมาอีกแล้วน้อมน้อมยินดี
เดี๋ยว ตอนนี้มันจะปั๊มได้
เฮ้ย พี่จัดไข่เอาเรื่อง
ไม่รู้พี่ยิงเล่นอยู่
แต่ตอนนี้
เออ
ตัวก็จะหมดแล้วพี่
เรื่องของน้อง ไม่ต้องกด
เรื่องของน้องก็แย่แล้วพี่
หายหมดเลย
เรื่องของน้องก็แย่แล้วพี่ตายกันหมดเนี่ย
ไม่เป็นไรคุณเดี๋ยวพี่ขอเวลาคูลดาวน์ดูแป๊บ เอ้ย
ไหนวะยังปล่อยให้มันยังเป็นผู้นำเราอยู่น้องโฟเราจะตายกันหมด
เออ ผมตกผมตก
เฮ้ยผมตก
โอ้ยกลิ่นหึงเลยอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวอันนั้นผมตดดิ
อ๋อ
เลยอะ
อะไรกันครับนู่น
ครับเนี่ย สวยอยู่
ไป วิสุดท้ายแล้วเราจะจบที่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เราพร้อมที่จะไปเกมเกมผีแล้ว
ไหน ฮะเกมผีเลยเลย
ผีเห็น
อืม
เอ้ย เอ้ยนี่ไงพี่กันเอา บี เอฟ มา
โอ้ยข้างล่างโดนนัว
นี่
ข้างบนมาหนึ่งตัวข้างบนมาตัว
เอ้ยเพื่อนเล่นโบแฮก ดีน้องเขาเล่น เอ บี ซี ก็ดีแล้ว E B C
โอ้ข้างล่างหน่วยนะ
มีมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วน้อง นี่ไง
ข้างล่างหน่วยนะ
ร้านแฮกเราไม่ใช่ เอาไปไหนวะ ตายละ อาจจะเอตัวเอง
<laughs>
ต้องโอนมาแล้วน้อง
ไม่ปาแฟดเหล็กกูทุกวิน
มาแล้วน้องสบายใจไม่ผมใจ
พี่มาแล้ว
พี่ชัดเกินนะ
เออ
อะไรวะน่ะมีคนแอบอ้างกล่าวถึงกันเหรอ
มีคนแอบ
อ๋อ
ใช่มาแล้วพี่มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่มึง
ปื้อ โหแล้วอย่างนัวพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่แค่นั่งมองทุกคนกำลังยิงแล้วลูกก็จะหมดไป แล้วจังหวะนั้นเราก็จะบรรลัย
อะไรน้องพี่ยิงอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่น้องช่วยตัวเองแล้วน้องช่วยตัวเองแล้วเออเข้ามาสวยน้อง
มีมาไหมเหมือนจะมาเหมือนจะมานะเหมือนจะมานะ แต่ตอนนี้พี่ขยับไม่ได้เพราะพี่โดนเพื่อนบังอยู่
ดีเลย
ไม่นะเพื่อนเพื่อนหยับให้หน่อยได้ไหมเออ
ชื่อคนเข้ามาก็เท่เลยหัวใจโจร
ครับ
แกเป็นโจรอย่างนั้นเหรอ
ใจดีส่งเข้าห้องมา
ครับมาครับ
เออ จริงๆแล้วผมเป็น
มาแล้ว จังหวะนี้ต้องยิงไปก่อนครับ
กำลังจะบอกว่าพี่ลูกลงมา จะพาไปดูกองดี
มาแล้วมาแล้ว สวยโอ้โหแล้วปืนที่ยิงนั่นคือ เอฟอย่างตึง
ไป แค่นั้นไปที่ตายฮอที่ตกนั้นมัน
อะไรครับนั่น
เหมือนดังฝัน เฮ้ยแล้วเอาพี่ขอพี่ออกซะยังมามาการเดียน
เอ้ยโอ้โห ตึงตึงตึงพี่วางระเบิดนี่ไว้ เอ้ยตายระเบิดควัน ปาแฟดทำไมน้อง <laughs>
ประกาศ
ไม่เป็นไรเราแค่ยื้อเวลาเราเราอยู่ได้ไม่นานหรอก เราอยู่ไม่ได้แต่เราอยู่เรื่อยๆเรามีลูกซองแมคโครยิงสกัดตัวอมตะอยู่
แต่ผม
เออ เรียบร้อยสวยน้อง
แต่ผม
ไม่ดีไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วพี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่น้อง โอ้ เรียบร้อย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  เออ เออ นี่แน่แบบเม้มเม้มเลยแบบเม้มเม้มเลยเออ เออ โอ้ไม่ทันครับอืม
หลอดหลอดหลอด
ดูดทำไมดูดไม่ได้งงเลยไอโอ๊ตมันออกนูสโตนเมื่อกี้โอ้โห
ดูไม่ได้เดี๋ยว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 
เออโอ๊ตใช้หินไอ้นะพี่ไม่ให้โดนดูดพี่
นี่เราก็รวมเกมมั่วไปหมดเลยเนี่ย
เรามั่วไปหมดเลยตอนนี้
โอ๊ตเวลโอ๊ตเวลหกยัง โอ๊ตเวลหก
เออพี่
โอ๊ตเวลหกหรือยังน้องอะไรอะพี่ไปยี่สิบห้าแล้วนะ
เอาติ
เอื้อ
น้องเวลหกยังจะได้เลือกอติ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยการเดียน
ไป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 อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
น่าสงสารเพื่อนวะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
Supply has arrived.
โอเคพี่เห็นแล้ว น้องจะตายเพื่อพี่ใช่ไหม เสียสละเพื่อชาติ
เดี๋ยวเพื่อน เค เอฟ ซีอยู่เหรอ
อะไรครับนั่น
มันแปลก
ท่าน เค เอฟ ซี อยู่แล้วทำไมเดินตกวะเนี่ย
เออ
โอ้ยแล้วเพื่อนปืนเพื่อนยิงได้เพื่อนอย่างตึง
ตึงเหมือนหน้า
ตึงตึงตึงเอ้ย
เฮ้ย
น้องทำพี่โลกเมื่อกี้
เออ
จะเจอพี่ตะดูดเออ
ครับ
ตาย
พี่ดูดดูด
ไม่นะ พี่ไม่มีเอฟ
พี่ไม่ตึงนะพี่
พี่ไม่มีเอฟ อยู่บนหออยู่บนหออยู่บนหอบนหอเขายิงมาแล้ว หอสองตัวพี่ไม่มีเอฟ พี่อยากแปลงร่าง ได้เวลาแปลงร่าง
เฮนชิน
เออ
น้องอยากแปรงฟันไหม
ได้เวลาฮีโร่
เออได้เวลาฮีโร่แล้ว
ไป
ได้เวลาฮีโร่แล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วไม่มีเอฟไม่มีเอฟจะตายแล้ว เออ
ไอ้สิแปลงร่าง
ไอ้แบบนี้
<laughs> อะไรครับนั่น
เดี๋ยวเสียพี่บง
บีลินก็ยังงงเหมือน
เอ้ย
หลบไปก่อยสิแปลงร่าง
<laughs>
อันนี้คือสกีรวมมิตรอะเอาสกิล
แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
เรียบร้อย
ตายเลยเพื่อนลอยเพื่อนไม่น่าโดด เพื่อนโดดแล้วเพื่อนตายเลยเมื่อกี้ ไป โหแล้วแบบจังหวะนี้เบอร์ลินได้ยิง เออ แต่โดนเลโอเล อีกแค่สองคน
เละ
เหนื่อยแล้ว
เร็ว
เดี๋ยวแล้ว
สู้ๆครับ
คลิปเดียวแค่นั้นแหละพี่จะไม่เล่นคลิปอีกแล้ว
ดู เหรอ
พี่เอพีตกเขาโดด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 
อ้าว
เออแล้วโดนดูดได้ลงมาโดนดูดอย่างสวย <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ลงมาโดนดูด
ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ